สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 9:16 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ไกรสิทธิ์ตันติศิรินที่ปรึกษางานโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกรมกิจกรรมพิเศษสำนักพระราชวังกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า 45 ปีเพื่อให้เด็กและประชาชนในถิ่นทุรกันดารมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทรงใช้การพัฒนาแบบบูรณาการทั้งด้านการเกษตรอาหารโภชนาการสุขภาพอนามัยการศึกษาอาชีพอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งรักษาวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นทรงใช้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางการพัฒนาและขยายไปสู่ชุมชนกลุ่มเป้าหมายครอบคลุมตั้งแต่ทารกในครรภ์มารดาเด็กวัยเรียนเยาวชนและประชาชนปัจจุบันมีสถานศึกษาในโครงการ 902 แห่งใน 52 จังหวัดและสถานศึกษาในต่างประเทศ 116 แห่งใน 10 ประเทศโอกาสนี้พระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติชั้นที่ 1 แก่ผู้ปฏิบัติงานโครงการตามพระราชดำริพระราชทานโล่รางวัลแก่ครูใหญ่และครูผู้สอนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนดีเด่นประจำปีการศึกษา
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลรายงาน การประชุมสัมมนาครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแลกเปลี่ยนประสบการณ์หัวข้อการประชุมตระเวนชายแดน
2567 จำนวน 49 คน ในการนี้พลตำรวจโทนิตินัยหลังยานายผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
7. การประกันคนป่าในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
นำคณะผู้บังคับบัญชาที่รับผิดชอบงานโครงการตามพระราชดำริ
5. การพัฒนาเด็กปฐมวัยตาม
ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและคณะครูพร้อมด้วยผู้ปฏิบัติงานและผู้สนับสนุนโครงการตามพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาท
และครูใหญ่ครูผู้สอนในตำรวจตระเวนชายแดนที่ตำบล สังกัดกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 นิติธรรมครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเนินทองสังกัดกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่
ในโอกาสที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน จัดประชุมสัมมนาครูใหญ่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประจำปี 2568 ครั้งที่
23 เรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านสีงอย
44 ระหว่างวันที่ 3-4 พฤษภาคม
สังกัดกองบังคับการตำรวจต
2568 พร้อมกันนี้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักสำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันแก่ผู้แทนกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนพระราชทานโล่รางวัลแก่ครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนดีเด่นประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 4 นายและครูผู้สอน 4 นายกับพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนในพระราชานุเคราะห์ร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
รับความรู้ต่างๆที่
โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาท
มี สอนอยู่ในโรงเรียน ก็รู้สึกว่าก็ เป็น ได้เพิ่มเพื่อนเพิ่มมิตรขึ้นมาอีกในการที่ ทำงาน เช่นนี้ ที่ เห็นนี่คือ นักเรียนที่ เรียนมาในโรงเรียนนั้นก็มีทั้งที่ มีโอกาสที่จะ เรียน ต่อในระดับสูงขึ้นกว่าที่ โรงเรียนเดิม ให้มา ก็ ทั้งโรงเรียนตชด.และโรงเรียนในสังกัดอื่นแต่ว่าบางคนก็ มีแนวชีวิตที่จะไปสู่การ ทำงาน ต่างๆก็ถ้าเรารู้จักใครก็จะทำงาน ได้ดีขึ้นบางรายก็ได้ทำงานและ ได้เรียนต่อจนถึงระดับขั้น ปริญญาเอกแล้วเป็นครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยหรือทำงานที่ สูงขึ้น กว่าเดิมมี โอกาสที่จะ สร้างความเจริญต่อชุมชนขึ้น
ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้หน่วยงานร่วมสนองงานโครงการพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาท 30 คณะอาทิสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โอกาสนี้ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนพร้อมคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเค้กเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 70 พรรษาวันที่ 2 เมษายน 2568เวลา 11:15 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังทำเนียบเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยเสวยพระกรายหารกลางวันซึ่งนายชองโกปวงเบิฟเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยจัดถวายในโอกาสที่คณะกรรมการชมรมสมาคมเครื่องราชอิสริยาภรณ์ฝรั่งเศสประจำประเทศไทยได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงรับเชิญเป็นองค์ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของสมาคม ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นชาวไทยพระองค์เดียวที่ยังมีชีวิตอยู่และได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์ของฝรั่งเศสสูงที่สุดในชั้นตรา Grand Officier de la Légion d'honneur ซึ่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์ฝรั่งเศสเครื่องราชอิสริยาภรณ์เดชิอองดอนเนอร์ริเริ่มโดยจักรพรรดินโปเลียนเมื่อ 200 กว่าปีมาแล้วและเป็นอิสริยาภรณ์ตระกูลที่สูงที่สุดของฝรั่งเศสมอบให้เฉพาะผู้ทำคุณประโยชน์อย่างมากให้สาธารณรัฐฝรั่งเศสเท่านั้นนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งและสอดคล้องกับโอกาสที่ประเทศไทยและประเทศฝรั่งเศสฉลองความสัมพันธ์ครั้งแรกระหว่างกัน 340 ปีในปี 2568 นี้และความสัมพันธ์ทางการทูตครบ 170 ปีในปี 2569
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ เวลา 10:38 น.วันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังหน่วยม้าทรงประจำพระองค์กองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยม้าทรงประจำพระองค์ครบปีที่ 25 ซึ่งเป็นหน่วยเฉพาะกิจของกองทัพบกตั้งขึ้นตามพระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2543 เพื่อเป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการถวายงานด้านการทรงม้าแด่พระบรมวงศานุวงศ์โดยพระราชทานโครงสร้างการจัดหน่วยให้กองทัพบกบรรจุกำลังพลลักษณะบัญชีบรรจุกำลังตามขีดความสามารถมาช่วยราชการมีผู้บังคับหน่วยม้าทรงประจำพระองค์ปกครองบังคับบัญชาเริ่มแรกมีภารกิจในการถวายงานด้านการทรงม้าแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาซึ่งพระราชทานพระอนุญาตให้ใช้พระนามพอพประกอบนามหน่วยเป็นสัญลักษณ์ของหน่วยต่อมาวันที่ 16 ธันวาคม 2555 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้โอนสายการบังคับบัญชาถวายงานด้านการทรงม้าแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในโอกาสที่ม้าทรงกีฬาที่หน่วยเป็นประจำโดยโปรดให้ใช้พระนามสรประกอบนามหน่วยเป็นสัญลักษณ์หน่วยโดยใช้ชื่อเต็มว่าหน่วยม้าทรงประจำพระองค์ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โอกาสนี้เสด็จไปทรงวางศิลาฤกษ์โรงฝึกขี่ม้าหลังคาปิดฟรถเฮนรี่ซึ่งมีรับสั่งให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่ฝึกขี่ม้าที่ได้มาตรฐานสากลเป็นสนามฝึกเพิ่มพูนทักษะของม้าและนักกีฬาสามารถใช้งานได้ตลอดปีรวมทั้งรองรับการจัดการแข่งขันกีฬาขี่ม้าทั้งในประเทศและระดับนานาชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยกองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์ได้ถวายพื้นที่ประมาณ3ไร่ใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณ1ปีเป็นอาคาร2ชั้นที่ออกแบบมาให้มีความเหมาะสมในการฝึกขี่ม้าตามมาตรฐานสหพันธ์กีฬาขี่ม้านานาชาติเพื่อใช้รับรองการแข่งขันกีฬาระดับสากลเช่นห้องควบคุมการขี่ม้าและพื้นสนามทรายที่ได้รับการคำแนะนำและคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านพื้นสนามโดยเฉพาะ หน่วยม้าทรงประจำพระองค์นอกจากจะถวายการฝึกสอนการทรงม้าแด่พระบรมวงศานุวงศ์การฝึกทรงม้าประจำพระองค์การฝึกกำลังพลภายในหน่วยม้าทรงประจำพระองค์แล้วยังเลี้ยงดูปฏิบัติบำรุงดูแลรักษาม้าทรงประจำพระองค์จัดกิจกรรมจิตอาสาบริการด้านสุขภาพการรักษาพยาบาลม้าและสัตว์อื่นๆแก่ส่วนราชการหน่วยงานองค์กรและประชาชนตลอดจนประสานงานกับส่วนที่เกี่ยวข้องในภารกิจของหน่วยม้าทรงประจำพระองค์นอกจากนี้ยังมีการจัดการแข่งขันกีฬาขี่ม้ารายการ Princess Cup Thailand เพื่อพัฒนาวงการขี่ม้าของประเทศไทยให้มีความเป็นสากลเพื่อสร้างนักกีฬาของประเทศให้มีความสามารถทัดเทียมกับนานาชาติ จากนั้นเสด็จไปยังอาคารคอกม้าประจำพระองค์ที่ 1 ทรงพระสุรายม้าทรงประจำพระองค์สีม้าได้แก่ฟรุตเฮนรี่ไอริชบิงโกและคาปูชิโนในพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ 3 ธันวาคม 2567 ณ พระลานพระราชวังดุสิตสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงม้าฟรุตเฮนรี่นำขบวนกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ร่วมสวนสนามในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ด้วย
เวลา 13:17 นาทีเสด็จไปยังสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดแสดงผลงานภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคกลางซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นเป็นพื้นที่ดำเนินการจุดสุดท้ายเพื่อเพิ่มขีดความสามารถและเพิ่มช่องทางการตลาดให้กลุ่มผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าตลอดจนงานหัตถกรรมชุมชนโอกาสนี้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์พร้อมพระราชทานคำแนะนำแก่กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปและกลุ่มสมาชิกโครงการศิลปาชีพประเภทผ้าและหัตถกรรมจาก 15 จังหวัดรวม 30 กลุ่มที่นำผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมภูมิปัญญาชุมชนมาจัดแสดงอาทิกลุ่มหัตถกรรมผ้าด้นมือจังหวัดสุพรรณบุรีที่นำลายพระราชทานและการย้อมสีธรรมชาติมาประยุกต์ใช้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านช่างสกุลบายศรีจังหวัดราชบุรีนำกาบกล้วยที่เหลือทิ้งมาสานเป็นกระเป๋าและพัฒนาเป็นของตกแต่งกลุ่มงานจักสานไม้ไผ่จังหวัดอ่างทองที่นำภูมิปัญญามาต่อยอดเป็นเฟอร์นิเจอร์ร่วมสมัยและกลุ่มทอผ้าที่นำเส้นใยธรรมชาติอาทิใยกล้วยใบสับปะรดซึ่งเป็นวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรมาแปรรูปเป็นเส้นใยธรรมชาติผสมผสานด้วยภูมิปัญญาพื้นถิ่นร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่า โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภาคกลางเฝ้าถวายการบ้านที่ทรงมีพระวินิจฉัยเมื่อครั้งเสด็จไปทรงงานในโอกาสต่างๆโดยได้พระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาและปรับปรุงผลิตภัณฑ์เพื่อยกระดับคุณภาพและมูลค่าของผลิตภัณฑ์อาทิสมาชิกศิลปาชีพแผนกดอกไม้ประดิษฐ์อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโปรดให้เพิ่มดอกไม้มากขึ้นในแต่ละช่อ รวมทั้งทรงให้ทดลองนำไปตกแต่งที่คาดผมกิฟและหวีสับนอกจากนี้ได้นำเทียนหอมมาใส่ในภาชนะเซรามิกโดยนำกลิ่นลาเวนเดอร์ที่ทรงสกัดขึ้นเมื่อครั้งเสด็จยังสถานีเกษตรหลวงอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่มาใช้ประกอบสมาชิกศิลปาชีพแผนกเครื่องปั้นดินเผาอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีพระราชทานคำแนะนำให้ปรับขนาดและรูปทรงภาชนะมีการปรับปรุงโดยตกแต่งขอบเป็นลายไม้ไผ่เอกลักษณ์ของอำเภอสวนผึ้งเพื่อเป็นภาชนะใส่อาหารและเครื่องดื่มทำให้น่ารับประทานและน่าดื่มสมาชิกศิลปาชีพแผนกปักผ้าอำเภอปางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำปลอกหมอนอิงปักไหมน้อยด้วยการย้อมสีธรรมชาติตามพระดำริเรื่องแฟชั่นแห่งการยั่งยืนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรวมทั้งสมาชิกศิลปาชีพแผนกจักสานไม้ไผ่ออกแบบกระเป๋ามีลวดลายที่ทันสมัยมากขึ้นเช่นลายหัวใจทับซ้อนกันรวมทั้งสานเป็นตาฉลอมมีช่องสำหรับยอกตอกสีแต่ต้องสานตาฉลอมมาประกบเป็นวงก่อนที่จะยอนเป็นดอกรูปแบบสามารถทำทรงสี่เหลี่ยมส่วนกระเป๋าแผนกย่านลิเภาโปรดให้มีขนาดเล็กลงนอกจากนี้ผ้าคลุมไหล่ของสมาชิกศิลปาชีพแผนกทอผ้าไหมโปรดให้ทำเป็นผ้าชุดผ้าตัดเสื้อเพื่อเพิ่มฐานลูกค้าที่มากขึ้น
พร้อมกันนี้โปรดให้ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าและงานแฟชั่นชั้นนำของประเทศให้คำปรึกษาและคำแนะนำแก่กลุ่มทอผ้าและงานหัตถศิลป์เพื่อพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัยตรงตามความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศเพื่อช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์การดำเนินดังกล่าวสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระราชดำริและพระราชปณิธานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่จะส่งเสริมให้กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปและกลุ่มสมาชิกโครงการศิลปาชีพมีงานทำมีรายได้ลดการละทิ้งถิ่นฐานนอกจากจะช่วยให้ชาวบ้านมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วยังช่วยให้ชาวบ้านได้มีโอกาสใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านศิลปกรรมการทอผ้าที่มีความประณีตงดงามมาสร้างงานศิลปะหัตถกรรมทั้งยังเป็นประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพเสริมเลี้ยงตนเองและครอบครัวอีกด้วยจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการนวัตศิลป์ที่สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนจะแสดงผลงานที่ได้ส่งเสริมทักษะฝีมือเชิงช่างให้แก่เยาวชนกลุ่มเปราะบางและช่างฝีมือทั้งงานผ้างานศิลปหัตถกรรมเครื่องเบญจรงค์เครื่องถมและงานจักสานซึ่งได้พัฒนาศิลปหัตถกรรมไทยด้วยการค้นหารักษาและพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนศิลปหัตถกรรมไทยให้ยั่งยืนนำองค์ความรู้ดั้งเดิมมาใช้ร่วมกับเทคนิคและนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อสร้างงานฝีมือที่มีความเป็นเอกลักษณ์และมีคุณค่าก่อนเสด็จกลับทอดพระเนตรการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่นโดยนักศึกษาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์สังกัดอาคารเรียนรู้เรื่องโขนชุดระบำวีรชัยลิงหรือระบำวีรชัย 18 มงกุฎที่จัดกระบวนทัพของฝ่ายลิงเพื่อออกไปทำศึกสงครามตามจารีตการแสดงนาฏศิลป์ไทยโขนในท่าทางการเต้นแสดงออกด้วยความเข้มแข็งคล่องแคล่วว่องไวและความพร้อมเพรียงของเหล่าพลทหารวานร 18 นายนอกจากนี้ยังมีการแสดงแตรวงชาวบ้านจากคณะสาวบันเทิงศิลป์เป็นการบรรเลงดนตรีประกอบการรำและการเล่นพื้นบ้านอย่างกระตั้วแทงเสือที่นิยมเล่นในงานประเพณีรื่นเริงในวิถีชีวิตประจำวัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของรวมทั้งพระราชทานพวงมาลาวางหน้าหีบศพเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่จังหวัดนราธิวาส ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวีรพัฒน์บุญทริกรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ดาบตำรวจสาธิตคำแหงดาบตำรวจธีรวัฒน์จอดนอกจ่าสิบตำรวจสาครรัตนสิริสิบตำรวจโททีปกรณ์ชูสิงห์ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนคดีความมั่นคงกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสเก็บข้อมูลจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาหลักฐานในคดีมีคนร้ายซุกซ่อนระเบิดไว้บริเวณเสาไฟฟ้าเหตุเกิดบริเวณบ้านไอซือเระตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง 4 นายรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ จากนั้นที่วัดบางนาราอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกฤษณนันท์กำไรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพสิบตำรวจโทภัคพงศ์สุวรรณชนะซึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุการณ์เดียวกันโอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วยในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของสิบตำรวจโทภัคพงศ์อย่างหาที่สุดมิได้
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 5 พฤษภาคม 2568
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ พระธิดาพระองค์เล็กในสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประสูติเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจสืบสานพระปณิธานของพระมารดาในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยทรงมีความเลื่อมใสศรัทธาสืบทอดประเพณียึดมั่นในพระรัตนตรัย โดยเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลและประทานทรัพย์ส่วนพระองค์บูรณปฏิสังขรณ์ตลอดจนการพัฒนาวัดต่างๆในหลายโอกาสทำให้วัดและชุมชนโดยรอบเกิดการพัฒนาทางเส้นทางคมนาคมและการส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชน ด้วยพระเมตตาที่มีสัตว์ยากไร้และสัตว์พิการทรงรับอุปการะป๊อปคอนสุนัขจรจัดสามขาที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ขา โดยทรงมอบโอกาสชีวิตใหม่ให้แก่สุนัขพิการที่ไร้คนเหลียวแลจากมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงพระปณิธานในการช่วยเหลือสัตว์จรจัดที่ไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้ให้มีชีวิตใหม่ที่ดีมีความสุข นับเป็นการสร้างแรงบันดาลใจที่ดีแก่สังคมในการให้ความสำคัญต่อการช่วยเหลือสัตว์จรจัดและรับอุปการะเลี้ยงดูด้วยความรักแทนการซื้อเพื่อให้สัตว์จรจัดทุกตัวมีบ้านที่อบอุ่นมีชีวิตที่ดีขึ้น และในหลายพื้นที่ของประเทศเกิดอุทกภัยบ้านเรือนพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายเสด็จไปทรงบรรเทาทุกข์ให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยด้วยพระองค์เองโดยประทานถุงยางชีพแก่ผู้ได้รับผลกระทบเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น นอกจากนี้ยังจัดตั้งโครงการเกษตรตัวอย่างในพระดำริที่จังหวัดสุรินทร์น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาปรับใช้ในโครงการเกษตรส่วนพระองค์ดังเช่นโครงการสแรอาทิตยาซึ่งเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2558 มีพื้นที่กว่า 300 ไร่ ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเกษตรและเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ทางการเกษตร ซึ่งมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปดำเนินการเพื่อส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียงที่ไปเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในงานด้านเกษตรกรรมและต่อยอดองค์ความรู้เดิมเพื่อพัฒนาเป็นอาชีพสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนอาทิโรงเรียนชาวนาจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นฐานเรียนรู้เกี่ยวกับชาวนาเพื่อให้เกษตรกรนักเรียนนักศึกษาและประชาชนที่สนใจสามารถเข้าไปศึกษาและลงมือปฏิบัติได้ตามฐานเรียนรู้ต่างๆ เปิดให้ผู้สนใจได้เรียนรู้อบรมการทำข้าวคุณภาพแปลงต้นแบบการผลิตพืชผักในระบบการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี GAP พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณนอกจากจะทรงจัดตั้งโครงการเกษตรส่วนพระองค์เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารแล้วยังทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาโดยประทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนด้อยโอกาสและเรียนดีจากโครงการเกษตรอาทิตยาธรในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาเด็กเยาวชนและประชาชนเพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไป